เหลี่ยมที่ท่านกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับเป็นเหลี่ยมเดียวครับ ระหว่างเต้จุฬากับน้องเชียร์สวนสยามครับ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมแรกข้ามหัวแปรกันเท่านั้นนะครับสวนหัวลูกแรกไม่ได้นะครับ เต้ได้เสิร์ฟก่อนครับน้องเชียร์ลากมาครับ น้องเชียร์โมงโดนเต้เกี่ยวได้ครับเต้ต้องแก้ไขไปแล้วครับ เชียร์รับลูกแรกสวยงามครับ ถือว่าน้องเชียร์ก็ถือว่าเป็นเหลี่ยมถนัดนะครับ แต้ม0-0ครับน้องเชียร์เสิร์ฟครับเสิร์ฟมาครับเต้รับลูกแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับ ลากไป น้องเชียร์รับสบายครับลูกนี้ครับล้นครับ เอายังอยู่ครับยังไม่ตายครับน้องเชียร์ต้องแก้ไขมาครับ ไม่ข้ามครับ ว้าว บ่ไกลบ่ได้บ่ไกลบ่ได้เดี๋ยวมี เด็กและเยาวชนดูอยู่ดูไม่ดีครับ แต้มยังอยู่ที่0-0ครับ เตเสิร์ฟไปครับเชียร์รับไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ยังลากสวยครับ โบกมา ฮอต ไอจับขาหนองมา500จริงๆเขาอยู่เตะ1,100เอาแค่ขายางไปบอกว่า600ซื้อเลย เอาไป200วะ เออ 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 เออบอกว่าจับขาหนองมา โอเคตามนั้นเด้อ ข้างในแบ่งกันเหรอบอก เต้ข้างในแบ่งไผ่แน่นี่เต้ข้างในแบ่งไผ่แน่นี่ บ่ไอจับหนองมาแล้ว500โอเค บ่ คือข้างนอกไอเอา2ที่เหลือไปแบ่ง300โอเค ขอโทษครับเมื่อสักครู่ แอดมินกำลังเคลียร์อยู่ครับ 0-0ครับ เตะลากห่างครับ แต่ยังโมงได้ดีครับ โอ้ยบ่ได้อะไรสดมันกระชัดทั้งทีละ
นั่นเหรอ
พี่เบ้งเขาบ่ให้ไลฟ์สดด้วยครับ ครับน้องเชียร์บ่ให้ไลฟ์สดด้วยครับ ลุกออกครับ ครับบันทึกได้ครับ เต้จุฬาขึ้นนำ1-0ครับ เต้เสิร์ฟตัดขวาไปน้องเชียร์รับลูกแรกสวยงามครับลากมา หม่งเฉือนได้ดีครับ 0-1ครับน้องเชียร์เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟตัดขวามาลูกออกครับ
เปลี่ยนทรง 1-0
1-0ครับเต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟหยอดมาน้องเชียร์รับสวยครับ ลากค่อนข้างห่างครับ โบมาเต้ยังเปิดไว้ได้ครับ โอ้โหลูกสอง เต้ยกต่ำครับ
เปลี่ยนทรง
เต้ยกสูงไว้เต้
0-1
0-1ครับน้องเชียร์เป็นฝ่ายเสิร์ฟตัดซ้ายมาเต้ยังเปิดหลังเท้าได้ครับลากไปโด่งๆไปโบงจิก สวยงามครับ ลากโด่งๆไว้แหมไม่มีปัญหาค่ะลากโด่งได้เลือกพร้อมฟังก็ได้
1-0
แต้ม1-0ครับ เต้เสิร์ฟไปน้องเชียร์รับสวยงามครับ ลากมา มันเกือบติดส้นเจ้าเต้เหมือนกันครับ ต้อง ขอแจ้งท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่า แอดมินอาจจะพากลำเอียงไปทางเต้จุฬานิดนึงนะครับเพราะว่าแอดมินมีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าเต้นิดหน่อยครับ <laughs> ไม่ได้เยอะหรอกครับพอสนุกสนานพอได้ลุ้นครับ
เปลี่ยนทรง
ยังอยู่ในช่วงต้นเกมครับตอนนี้เต้จุฬานำอยู่1-0ครับ
1-0
เต้เสิร์ฟไล่ซ้ายไปน้องเชียร์รับสวย ลากมาโมงยอดติดหลังเท้าเต้จุฬาครับ โมงดีครับ
ได้เสียครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเต้บ่เป็นหยัง ลูกนี้เต้จุฬายืนยันว่าไม่เสียนะครับแต่ว่าสายตากรรมการมองว่าเสียนะครับ ไม่เป็นไรครับยังไงก็กรรมการตัดสินเป็นที่สิ้นสุดครับผม เชียร์เสิร์ฟตัดมาเต้รับไม่ดีเท่าไหร่ครับลากมาตั้งแต่ริมบึงครับโมงไปน้องเชียร์รับลูกแรกสวย เอาละครับน้องเชียร์เริ่มมีเสียงขู่ครับ นี่แหละครับคู่นี้แหละครับเต้กับเชียร์นี่แหละครับที่ไปเตะเหลี่ยมหลังเท้ากันที่thaipbs ครับยืนคู่กันนะครับ แต่เหลี่ยมนี้เตะกันในราคาซ้อมๆครับ
1-1
แต้มอยู่ที่1เท่าครับเชียร์เสิร์ฟปั่นขวามาเต้รับสวยงาม ลากไป ยังโหม่งแก้ไขได้ดีครับ
เปลี่ยนทรง
แต่ลูกนี้ลากไกลตัวไปนิดครับ
1-1
แต้ม1เท่าครับ เต้เสิร์ฟไล่ซ้ายไปเชียร์เปิดสวย เชียร์ลากโด่งๆมาโมง ถือว่าน้องเชียร์โมงได้ดีครับ ปิดประตูนะเต้ เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวขอลองเปลี่ยนมุมกล้องดูครับเผื่อสวยขึ้นครับ โอเคครับมุมนี้น่าจะดีขึ้นนะครับ
หนึ่ง หนึ่ง
แต้มยังอยู่ที่1เท่าครับน้องเชียร์เป็นฝ่ายเสิร์ฟ เต้เปิดสวยครับลากโด่งๆไปโมง
เปลี่ยนส่ง
ถือว่ายังทำได้ดีครับ เหลี่ยมนี้ดูแล้วคู่ขี้สูสีนะครับยังไม่รู้จะออกไงครับ
หนึ่งหนึ่ง
แต้ม1เท่าครับ น้องเชียร์รับลูกแรกสวยลากมายังอยู่ครับยังไม่เสียครับติดหลังเท้าโมงแก้ไขไปน้องเชียร์ทำไงครับ เล่นลูกเอ้าโดนหลังเท้าเต้ครับเต้มงไปไหน ลูกสวยงามครับ
ได้
แต่ถือว่าเจ้าเต้ทำได้ดีครับน้องเชียร์ใจร้อนไปครับเล่นลูก2ครับเมื่อลูกเมื่อสักครู่ครับ เต้ขึ้นนำ 2-1ครับ
สอง หนึ่ง
เต้เสิร์ฟไป เชียร์รับลูกแรกสวยครับ ลากมา
เปลี่ยนส่ง
ถือว่าไม่ใช่เหลี่ยมถนัดของทั้งคู่นะครับ เป็นเหลี่ยมจีบเตะกันหน้างานครับ
หนึ่ง สอง
แต้ม1-2ครับน้องเชียร์เสิร์ฟไล่ซ้ายมาเต้เปิดสวย ยังอยู่ครับน้องเชียร์ ยังอยู่แก้ไขมาครับเต้รับลูกแรกสวยลูกสองสวย โมงได้ดีครับ ซาซาเต้ซาซายังไปเล่นเกมหลาย
เปลี่ยนส่ง
ไม่ถึงสอง เต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
สองหนึ่ง
แต้ม2-1ครับเต้เสิร์ฟปั่นขวาไปลูกออกไปนิดเดียวครับ
เปลี่ยนส่ง
เกือบลงสามเหลี่ยมครับ
หนึ่งสอง
1-2ครับน้องเชียร์เสิร์ฟ ปั่นขวามาลูกออกครับ
ก็ครับ สองหนึ่ง
2-1ครับ เสิร์ฟปั่นขวาไปเชียร์เปิดลูกแรกสวยครับลากมา มีโยกหัวหลอกได้ดีครับ
เปลี่ยนส่ง หนึ่งสอง
1-2ครับน้องเชียร์เสิร์ฟ หยอดซ้ายเต้ยัง มีเซครับยังอยู่โอ้ย
เปลี่ยนส่ง
แต่จะบอกว่ายังอยู่ครับแต่มีเซครับ
สองหนึ่ง
แต้ม2-1ครับเต้จุฬาเสิร์ฟหยอดมาน้องเชียร์เปิดสวย ลากค่อนข้างห่างครับหยอดโอ้โหหลังเท้าโยเต้ไม่ยอมขึ้นครับ
เปลี่ยนส่ง
ถือว่าสูสีกันมากครับคู่นี้ครับ
หนึ่ง
1-2 ครับ
สอง
น้องเชียร์เสิร์ฟ เต้เปิดสวย ลากไปหยอดคืนครับ
เปลี่ยนทรง
3-2 ลอง
สอง
3-2 ลองไง
หนึ่ง
ใครต่อก็ลองใครต่อก็ลองผมให้คนต่อเลือกเลย
เปลี่ยนทรง
ผมจะลอง เอาถ้าใครต่อราคาดิผมไม่เลือกเลยว่าเล่นฝั่งไหนผม3-2ลอง
หนึ่งสอง
แต้ม1-2ครับ น้องเชียร์เสิร์ฟปั่นขวามาเต้เปิดลูกแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับ แต่ยังมงแก้ไขได้ดีครับ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วครับน้องเชียร์ถอดเสื้อแล้วครับ ผู้ใดว่าให้ไล่สดย่างของกล้องเด้อเจ้าหามย่างของกล้องเด้อกล้องเห็นไหม <laughs> บอกให้เสียดำๆเลย <laughs> หามย่างของกล้องเด้อ เดี๋ยวเขาจะเห็นเขาหาไปอย่างนังโกอยู่
สอง หนึ่ง
2-1ครับเต้จุฬาเสือปั่นขวาน้องเชียร์รับสวยครับ ลากมา เต้ส่วนมากเชียร์สีโมงไปมุมแคบนะ
เปลี่ยนทรง
เดาทางเอาเดี๋ยวก็จับทางถึก น้องเชียร์เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
หนึ่งสอง
1-2ครับ เชียร์เสิร์ฟหยอดมาเต้รับลูกแรกสวยลากโด่งๆไปโมงลงสวยงามครับ เฮ้ยรับลูกแรกดีขึ้นแล้วนะเราอ่ะ
เปลี่ยนทรง
เดี๋ยวพี่พาไปเตะเดียวกับกาลา
สองหนึ่ง
2-1 ครับ เต้จุฬาเสิร์ฟ โอ้ไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนทรง
น้องเชียร์นี่ดีที่นักเรียนไทยนะ
หนึ่ง สอง
เชียร์เสิร์ฟปั่นขวามาเต้รับสวย ลากไปโด่งๆโอ้โหเกือบติดหลังเท้าน้องเชียร์ครับ
เปลี่ยนทรง สองหนึ่ง
2-1ครับเต้จุฬาเสิร์ฟ น้องเชียร์รับสวย ลากมา ติดส้นยังอยู่ เต้แก้ไขไปน้องเชียร์รับ1 2ลากมา โหม่งเรียกเส้นได้ดีครับ
เปลี่ยนทรง
เห็นว่าเชียร์มักเล่นโหม่งมุมแคบ
1 2
1-2ครับเชียร์เสิร์ฟไล่ซ้ายมาเต้ยังเปิดได้ครับ โอ้โหเต้มงเฉือนได้ดีครับ อะเกมนี้โดนก็คู่ว่างานอีกแล้วเถอะเบื้องโลด
2 1
แต้ม 2-1ครับเต้เสิร์ฟยอด น้องเชียร์รับลูกแรกสวยครับลากมา
ลูกมันมูเจ้ามีแห้งเสียเอารถ
ลูกลากยุกกลางกับเดาทางเอาโรเต้ลูกลากยุกกลางเขาไปใส่กันได้ไหม ไป
เปลี่ยนเสิร์ฟ1 2
1-2ครับ เต้ เชียร์เสิร์ฟมาเต้รับสวย โอ้โห เกือบโดนน้องเชียร์เกี่ยวครับ
2 1
เต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ปั่นขวาไปเอ้าน้องเชียร์หลุดครับ
ได้แต้ม
เต้จุฬาขึ้นนำ3-1ครับ เดาทางเอารถเดี๋ยวก็เดาทางถือ
ได้แต้ม3 1
3-1ครับเต้เสิร์ฟไล่ซ้ายไปเชียร์เปิดสวย ลากมา ถือว่าน้องเชียร์ดึงจังหวะหลอกได้ดีครับ
1 3
1-3ครับน้องเชียร์เสิร์ฟ ไล่ซ้ายมาครับเต้เปิดสวย โดนเกี่ยวซ้ายครับ น้องเชียร์ทำไง เขามงดันขึ้น
ได้แต้ม
บอฟ้าดอกบอฟ้าดอก น้องเชียร์ไล่มาเป็น2-3ครับเกือบฟาวเหมือนกันครับ
2 3
2-3ครับ เดี๋ยวมาเต้เปิดสวย ลากไป โดนเกี่ยวครับ น้องเชียร์ทำไง ยังอยู่ เต้ไปไหนโอ้โหเอาเต้ขาอ่อนครับ ไม่รู้ว่าเมื่อเช้าสุยมาหรือเปล่าครับ
เปลี่ยนส่ง
ไม่ได้สุยครับเมียสุยเองครับ
3 2
<laughs> แต้ม2-3 ต่อ2ครับเสิร์ฟไปเชียร์เปิดสวย ลากมา เจ้าเต้เดาทางถูกแล้วนะครับแต่ยังเกี่ยวไม่ขึ้นครับ
เปลี่ยนส่ง
แต่เกมนี้ต้องวัดกันที่กำลังครับกำลังใครจะดีกว่ากันครับ
2 3
2-3ครับ อย่าเสิร์ฟมาเต้รับสวย ลากค่อนข้างห่างครับ หลังเท้าน้องเชียร์ไม่อยู่ครับดูครับกองเชียร์ของยอดเต้จุฬาครับ
เปลี่ยนส่ง
นู่นครับ ไปนั่งอยู่นอกลูกกรงนะครับกองเชียร์ของยอดเต้จุฬาครับ
3 2 เปลี่ยนส่ง
เฮ้ยน้องน้องน้อง น้องน้องต่างด้าว3คนนั่นน่ะเข้ามาข้างในได้ ตำรวจเขาไม่จับหรอก
2 3
ออกครับ
ออกครับ
<laughs> โอ้ยดังเชียร์คืนเหรอวะ
3 2
<laughs> เตะเสิร์ฟหยอดเอ้าน้องเชียร์หลุดครับ
แล้วแต่แต้ม
ดูเหมือนน้องเชียร์ตอนนี้เหงื่อท่วมเลยนะครับ เพราะที่ผมสังเกตดูช่วงซูเปอร์ไฟที่ผ่านมากับตอนนี้น้องเชียร์ดูท้วมขึ้นนะครับ
4 2
ดูหุ่นน้องเชียร์อ้วนขึ้นเยอะครับ น้ำหนักน่าจะขึ้นมาหลายกิโลครับ
ได้แต้ม 5 2
เตะเสิร์ฟ น้องเชียร์เปิดสวย เอาโดนส้นเจ้าเต้ครับ เต้ทำไง โอ้โหโบกได้ดีครับส้นก็ทำงานครับ
เปลี่ยนส่ง
แต่แบบนี้แอดมินต้องขอจับมือด้วยครับ อย่าลืมนะครับ ผมแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะครับแอดมินอาจจะพากลำเอียงนิดนึงนะครับ
แล้วแต่สองแล้ว
บ่แพ้กับชนะมีสองอย่าง มาเตียตะกร้อเนาะพ่อแม่มานั่งเบิ่งเนาะ ตอนนี้เต้จุฬาขึ้นนำ6-2ครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปคุยเรื่องอื่นนักกีฬาเขารอ
เราได้แต้มครับ
แต้ม6-2ครับเต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ตะกร้อเขาเซ็น ช่อง YouTube เอ้ย กระไผ่ กระไผ่เต้
เดี๋ยวครับเวลาพร้อมครับ
ได้เคลียร์ให้ เอามานี่เลยครับ
6
โอ้ยย่านบ่ได้เงินลอย
2 เปลี่ยน
เต้อยู่กับไอ้เหรอเด้อ
2-6
น้องเชียร์เสิร์ฟไล่ซ้ายไปเต้เปิดสวยครับ ลากมา ถือว่าเต้มงได้ดีครับ นั่น
เปลี่ยนส่ง 6-2
แต้ม6-2ครับเต้จุฬาเสิร์ฟครับเสิร์ฟหยอดมาน้องเชียร์เปิดหลังเท้าได้ครับลากมา โอ้โหลงครับ
เปลี่ยนส่ง
ตั้งแต่ซุปเปอร์ไฟท์ดูเชียร์อวบขึ้นนะเนี่ย
2-6
2-6ครับน้องเชียร์เสิร์ฟครับ เต้เปิดหลังเท้าได้ครับลากโด่งๆมาค่อนข้างห่างครับ แต่ยังมงได้ดีครับ
เปลี่ยนส่ง
แต้ม6-2ครับเต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
6-2
น้องเชียร์เปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ ลากห่างครับต้องแก้ไขไปแล้ว ยังอยู่เต้ฟรีบอลมาครับ เชียร์ทำยังไงห่างอีกแล้วครับ เกี่ยวส้นได้ครับ เต้ลากมาไปไหนโอ้โหหลอกได้ดีครับ
1-8
ตอนนี้สิ่งที่เต้เหนือกว่าน่าจะเป็นพละกำลังแล้วครับตอนนี้ครับ
เราได้แต้มครับ
เต้จุฬาขึ้นนำ7-2ครับ
7-2
เต้จุฬาเสิร์ฟปั่นขวามาน้องเชียร์เปิดหัวไม่ดีเท่าไหร่ครับ ลากค่อนข้างห่างครับ เอาเต้รับลูกแรกได้ครับลากโมงไปไหน โมงได้ดีครับ
1-8
เต้จุฬาหนีไปเป็น8-2ครับ เต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
8-2
เสิร์ฟหยอดขวามาครับเชียร์เปิดสวย ลากห่างอีกแล้วครับ โอ้โหแต่ยังหลอกได้ดีครับ
เปลี่ยนส่ง
2-8ครับ
2-8
น้องเชียร์เป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ซ้ายมาเต้เปิดสวยครับ ลากมาสวยงามครับ ถ้าลากได้ก็ไม่มีปัญหาครับเหลี่ยมตีหัวนี้ถ้าลูกสองล่างไม่เข้าจุดนี้มีสิทธิ์โดนเกี่ยวครับ เพิ่ง
8-2
น้องเชียร์รับลูกแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับลากห่างอีกแล้วครับ แก้ไขไปเต้เปิดหัวมีเซครับแต่ยังอยู่ครับ โอ้โหโมงได้ยังไงครับ แหมใช้รองเท้ายี่ห้ออะไรครับเบรกดีเหลือเกินครับ ลบเด้อลบเด้อ
9-2
แต้ม9-2ครับ เต้เสิร์ฟปั่นขวามา เชียร์ลากสวยครับ โดนเกี่ยวหลังเท้าครับหลังเท้าซ้ายครับเต้โอ้โห เหมือนเต้จะเดาทางลูกเสิร์ฟได้ครับ โอ้เด็กหน่อยเบิ้งบอกเชียร์เด็กหน่อยนะ ตอนนี้เจ้าเต้หนีไปเป็น10-2ครับแข่งขันกันที่12แต้มไม่มีเดียวนะครับ
แต้มครับ 10-2
น้องเชียร์รับไม่ดีเท่าไหร่ครับ หยอดติดหลังเท้าเจ้าเต้ครับเต้ลากมาค่อนข้างห่าง โป่งไปน้องเชียร์ยังอยู่เอาเลยเชียร์ เชียร์ต้องแก้ไขไปโอ้โหแก้ไขได้ดีครับ ลงข้างเส้นครับใครจะไปรับครับลูกอย่างนี้ครับ เดี๋ยวตะกร้อออกเนี่ยเชียร์ระวังเหยียบแล้วก็
2-10
2-10ครับน้องเชียร์เสือปั่นขวามาเต้รับสวย เต้ลากค่อนข้างห่างครับ โอ้โหแต่ยังหม่งแก้ไขได้ดีครับ
เปลี่ยนส่ง 10-2
เต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับแต้ม10-2จุดพุมาครับลูกออกไปเยอะครับ
เปลี่ยนส่ง
เต้เอ้ยอย่าไปฟังนายนะ ขันเขาเตะเก่งกว่าเจ้าของเขาไปฟังเขา
2-10
<laughs> เต้ยังอยู่ครับ โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
<laughs> เมื่อกี้เขาเตะเพิ่งเตะกินพี่อย่าไปฟังเขาสิ เต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับแต้ม10-2ครับ
10-2
น้องเชียร์หลุดครับ น้องเชียร์พอจะหลุดก็หลุดง่ายๆครับ แต่แต้มเดียวเกมครับ
ได้
แต้ม 11-2 ครับ
เวลาแต้มเดียวเกม 11-2
เตะเสิร์ฟไล่ซ้ายลูกลงครับ
ก็ดีครับก็เกม
จบเกมครับสรุปผลการแข่งขันครับน้องเจ้าเต้จุฬาเอาชนะน้องเชียร์สวนสยามไปได้ด้วยสกอร์12-2ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เรามีตะกร้อดีๆให้ชมกันอยู่เรื่อยครับ